ประกาศชัดเจนจากกระทรวงการคลังฟังด่วนนะคะ บัตรคนจนกลุ่มนี้ ผู้สูงอายุ ผู้พิการที่อยู่ในโครงการเราชนะรวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน พรุ่งนี้ท่านสามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 รับเงิน 3,000 บาท ลงทะเบียนชิงสิทธิ์ได้เลยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดวันพรุ่งนี้เตรียมลงทะเบียนชิงสิทธิ์ รายละเอียดเงื่อนไขเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้นะคะ กระทรวงการคลังออกมาประกาศชัดเตรียมความพร้อมก่อนลงทะเบียนชิงสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 14 มิถุนายน 2564 แจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังบัตรคนจนสำหรับกลุ่มที่สละสิทธิ์จำนวนพันกว่าคนนะคะท่านเตรียมตัวลงทะเบียนชิงสิทธิ์ผ่าน www.konlakhrueng.com รับเงิน 3,000 บาทนะคะ และอีกหนึ่งกลุ่มสำหรับกลุ่มที่รับเงินอัตโนมัติ ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในส่วนของโครงการเราชนะเคยได้รับสิทธิ์มาก่อนนะคะ ถ้าหากท่านไม่มีความประสงค์ที่อยากจะรับสิทธิ์อัตโนมัติเดือนละ 200 บาทนาน 6 เดือน ท่านสามารถสละสิทธิ์โครงการเพื่อไปลงทะเบียนชิงสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง รับเงิน 3,000 บาทได้ค่ะ โดยท่านลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com แต่ข้อแม้คือท่านต้องมีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนนะคะ เพื่อลงทะเบียนและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในส่วนของการลงทะเบียนหลังจากที่ท่านได้รับ SMS แล้วนะคะ ท่านก็ต้องยืนยันตัวตนด้วย 2 วิธีคือ 1. ยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM ของทางธนาคารกรุงไทย 2. ถ้าหากไม่ได้นะคะ ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้รับสิทธิ์รับเงิน 3,000 บาทค่ะ ง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมเตรียมความพร้อมเตรียมตัวก่อนลงทะเบียน แต่สำหรับพรุ่งนี้หมดสิทธิ์สำหรับ 2 กลุ่มนี้นะคะ ก็คือคนที่ไม่ได้สละสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ 200 บาทนาน 6 เดือน รวมไปถึงกลุ่มพิเศษที่ไม่มีความประสงค์จะมาสละสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ท่านก็จะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติเหมือนเดิมเดือนละ 200 บาทนาน 6 เดือนค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับการลงทะเบียน 14 มิถุนายน 2564 ชิงสิทธิ์ 31 ล้านสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชม หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ